สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาพระพุทธศาสนาในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากันต่อเลยค่ะ เรามาดูนะคะ เรื่องของโอวาทสาม โอวาทสาม หรือเราเรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์นั่นเองนะคะ โอวาทปาติโมกข์ถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา มีอยู่ด้วยกันสามประการนะคะ ก็คือประการแรก การที่ไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะ การทำความดีนะคะ ทำแต่ความดี อันที่สามนะคะ การทำจิตใจของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ ทีนี้เราลองมาดูสิคะว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงเนี่ย มีหลักธรรมที่สนับสนุนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหลักธรรมที่สนับสนุนเนี่ยก็จะมีเบญจศีลนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเบญจศีลค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีอบายมุขหกนะคะ ต่อด้วยอกุศลมูลสาม ซึ่งทั้งสามหัวข้อนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในสไลด์ถัดไปนะคะอ่าต่อไปนะคะ การทำความดี หลักธรรมที่สนับสนุนนะคะ ก็คือมีเบญจธรรม มีกุศลมูลสามนะคะ พละสี่ค่ะ แล้วก็คารวะหก นะคะ แล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกตัญญูกตเวทีพระมหากษัตริย์ ตามด้วยมงคลสามสิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการทำจิตใจของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์กันบ้างนะคะ หลักธรรมที่สนับสนุนก็คือหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจิตและเจริญปัญญานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูการไม่ทำความชั่วทางปวงนะคะ การไม่ทำความชั่วทางปวงที่บอกว่ามีอยู่สามหัวข้อ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ เบญจศีลหรือว่าศีลห้า เบญจศีลหรือว่าศีลห้าเนี่ย เป็นศีลที่ช่วยคุ้มครองตนไม่ให้ทำความชั่ว มีทั้งหมดห้าประการด้วยกัน หรือว่ามีห้าข้อด้วยกันนะคะ ที่ไม่ให้ทำความชั่ว หมายความว่าถ้าเราทำทั้งห้าข้อนี้ได้ ก็แสดงว่าเราไม่ทำความชั่วแน่นอนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ อันที่สองค่ะ ข้อสอง ไม่ลักขโมยน้อย ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ไม่ขโมยของคนอื่นมาเป็นของตนนะคะ แล้วก็ข้อที่สามค่ะ ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ ประพฤติผิดในกามในที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ การที่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ผิดลูกผิดเมียของคนอื่นนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าการไม่ประพฤติผิดในกาม ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ไม่พูดปด หมายความว่าเราจะไม่โกหก เราจะพูดแต่ความจริงนะคะ ส่วนข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้าย ไม่ดื่มสุราและเสพสิ่งเสพติดนะคะ การที่เราดื่มสุราและเสพสิ่งเสพติดนั้น ถือว่า ผิดศีลข้อห้าเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเรามาดูอบายมุขหกนะคะ อบายมุขหกก็คือทางไปสู่ความเสื่อมที่เป็นอบายมุขทั้งหมดมีอยู่หกอย่างด้วยกันนะคะ เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการดื่มสุราเสพสิ่งเสพติดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอบายมุขเลยทีเดียว การเที่ยวในตอนกลางคืนกลับค่ำมืดดึกดื่นก็เป็นอบายมุขนะคะ เที่ยวดูการละเล่นนะคะ อาจจะเป็นตอนค่ำมืดดึกดื่นกลางคืนเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะผิด ผิดศีลธรรมนะคะ ก็คือเป็นอบายมุขหกเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ การเล่นการพนันนะคะ การเล่นการพนันก็นำไปสู่ความเสื่อมนะคะ ต่อไปค่ะ คบคนชั่วเป็นมิตร เมื่อเราคบคนชั่วเป็นมิตร จะทำให้ตัวเรานั้นด่างพร้อยไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย เกียจคร้านทำงานนะคะ การที่เราเกียจคร้านทำงาน ทำให้นำไปสู่ความเสื่อม ก็คือทำให้ชีวิตเรานั้นไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของอกุศลมูลสามนะคะ อกุศลมูลสามคืออะไร ก็คือต้นเหตุแห่งความชั่วนะคะ อกุศลบอกอยู่แล้วว่าคืออกุศลนะคะ มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ละนะคะ สิ่งที่ไม่ดีอันนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นต้นเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดความชั่ว มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหลักๆเลยหนึ่งค่ะ มีความโลภ เราเรียกว่าโลภะนะคะ โลภะคือความโลภ โลภอยากได้สิ่งของคนอื่นนะคะ ทำเรื่องที่ทุจริตนะคะ ไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรม ลักฉ้อโกง ลักทรัพย์ ฉ้อโกง และอื่นๆอีกมากมาย อันนี้คือเป็นความโลภนะคะ เป็นอกุศลมูล ต่อไปนะคะ โทสะ คำว่าโทสะ บันดาลโทสะก็คือความโกรธนั่นเองนะคะ เมื่อเกิดความโกรธก็จะทำให้คิดร้ายต่อผู้อื่นได้นะคะ ก็ทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนั่นเองนะคะ เมื่อเราเกิดโทสะนะคะ อันนี้ก็เป็นกุศลมูลเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ โมหะค่ะ โมหะอันนี้นะคะ ดูอีกทีเหมือนจะเป็นความโมโห แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คือความหลงนั่นเองนะคะ ความหลงก็คือความไม่รู้นะคะ ไม่รู้ กระทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เกิดความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คืออกุศลมูลสาม คือต้นเหตุแห่งความชั่วทั้งสามประการนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เราลองไปดูเบญจศีลหรือว่าศีลห้านั่นเองนะคะ ศีลห้าก็คือข้อที่พึงปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีห้าประการ ข้อปฏิบัติให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง หรือเราเรียกว่าเบญจธรรม หรือธรรมห้ามีห้าประการนะคะ หนึ่งค่ะ มีความเมตตากรุณา อันที่สองนะคะ มีความสำรวมในกามนะคะ อันที่สาม มีสติสัมปชัญญะ อันที่สี่ มีสัมมาอาชีวะ และก็มีสัจจะนั่นเองนะคะ มีความเมตตากรุณา หมายความว่าจิตใจของเรานั้นมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อเอ่อพี่น้องร่วมโลกนะคะ ต่อไปความมีสำรวมในกาม หมายความว่าเราจะต้องไม่ไปผิดลูกผิดเมียของคนอื่นนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เมื่อแต่งงานแล้วถึงจะมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ตามประเพณีของไทยนั่นเอง มีสติสัมปชัญญะก็คือทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องตั้งสติให้มั่นนะคะ ตั้งสติว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความดีนะคะ ละเว้นความชั่วเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ มีสัมมาอาชีวะก็คือมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าเราเนี่ยมีสัมมาคารวะนะคะ ต่อไปค่ะ มีสัจจะก็คือเป็นคำพูดที่ที่มีคำพูดที่เป็นคำพูดนั่นเองนะคะ ไม่กลับกรอกหรือว่าไม่โกหกนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูกุศลมูลสามนะคะ กุศลมูลสามก็คือต้นเหตุแห่งความดี ผู้ที่มีหลักธรรมนี้จะกำจัดอกุศลมูลออกไปได้นะคะ เมื่อกี้อกุศลมูลใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาดูกุศลมูลบ้างนะคะ กุศลมูลก็คือความโลภะเราไม่โลภนะคะ อะโลภะก็คือไม่โลภนะ โลภะก็คือความโลภ อันนี้อะอะคือไม่ อะโลภะคือไม่โลภนั่นเองนะคะ ไม่อยากได้ของคนอื่นนะ ต่อไปอะโทสะค่ะ อะโทสะก็คือความไม่โกรธนะคะ โทสะคือโกรธ อะคือไม่ อะโทสะก็คือความไม่โกรธนั่นเอง ต่อไปค่ะ อะโมหะ เมื่อสักครู่ที่เราเรียนก็คือโมหะ โมหะก็คือความหลง อะโมหะก็คือความไม่หลงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูที่พละสี่นะคะ พละสี่ก็คือธรรมอันเป็นพลังนะคะ ธรรมอันเป็นพลังก็คืออย่างเช่นนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปัญญาพละ ก็คือว่ากำลังของปัญญานะคะ มีปัญญา มีกำลัง การกระทำสิ่งต่างๆด้วยปัญญานะคะ ต่อไปค่ะ วิริยะพละ กำลังของความเพียร การพยายามทำสิ่งต่างๆจนสำเร็จนะคะ ต่อไป อนวัชชะพละนะคะ กำลังคือการกระทำที่ไม่มีโทษ ทำให้สิ่งต่างๆ ทำสิ่งต่างๆด้วยความสุจริตนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ สังคหะพละ กำลังการสงเคราะห์ การช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ อันนี้จะเป็นพละสีหรือว่าเราเรียกว่าธรรมอันเป็นพลังนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูคารวะหกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง คารวะหก เราควรจะมีคารวะ มีความเคารพ ตระหนักในการปฏิบัติตน ต่อสิ่งสำคัญทั้งหกประการนี้นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งเลยค่ะ คารวะในพระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปค่ะ คารวะในพระธรรม ต่อไปค่ะ คารวะในพระสงฆ์นะคะ แล้วก็คารวะ ในการศึกษานะคะ คารวะในความไม่ประมาท และสุดท้ายก็คือคารวะในการต้อนรับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์กันบ้างนะคะ ความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ สิ่งที่เราทำได้เลยนะคะ อย่างแรกก็คือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ต่อไปค่ะ นำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะคะ และข้อปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีของโลกนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูมงคลสามสิบแปดนะคะ มงคลสามสิบแปดก็คือเป็นธรรมอันที่เป็นเหตุทำให้เกิดความสุขความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิต มีอยู่สามสิบแปดประการ แต่ในระดับชั้นป หก ของเรานะคะ เราจะศึกษาอยู่ประมาณสามประการเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือมีวินัยอยู่ในระเบียบแบบแผนข้อบังคับนะคะ อันที่สองค่ะ การงานไม่มีโทษ ทำงานไม่ผิดกฎหมายนะคะ ไม่ผิดศีลธรรม คือการทำงานที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ไม่มีโทษ ทำงานไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ต่อไปนะคะ ไม่ประมาทในธรรม มีสติรอบคอบ คอยเตือนตนให้ทำความดีละเว้นความชั่วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูค่ะว่า การทำจิตใจของตนเองให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั้นเนี่ย เราควรจะทำแบบไหนได้บ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะทำได้ทุกคนทำได้ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หลังจากนั้นนอกจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งสมาธิ เราเรียกว่าปฏิบัติสมาธินะคะ สามารถทำให้จิตใจของเราผ่องใสได้ โดยการบริหารจิตและปัญญานะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเด็กสองคน เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ นั่งสมาธิสวมชุดสีขาวนะคะ นั่งหลับตา มือขวาทับมือซ้ายนะคะ นั่งสมาธิ หลักการนั่งสมาธิที่ถูกต้องเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยนะคะ
นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายและนั่งได้นาน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนท่านั่ง ท่าที่เหมาะที่สุดคือนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจรดหัวแม่มือข้างซ้าย ตั้งกายของเราตรงๆ แต่ไม่ถึงกับเกร็ง ให้ผ่อนคลายอวัยวะทุกส่วน ไม่ให้ตึงเกินไป อยู่ในภาวะที่สบายๆ หลับตาเบาๆ คล้ายเรานอนหลับ ไม่บีบตาแน่น หลับสบายๆ เหมือนมีแสงสว่างบางส่วน ลอดเข้าไปได้ ปล่อยวางภาระหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน บุคคลที่เคยเกี่ยวข้องทั้งหมดลงชั่วขณะ นึกจินตนาการว่า ขณะนี้ เราอยู่คนเดียวในโลก นั่งยังมีความสุข ยิ้มให้กับตนเองอย่างสดชื่นแจ่มใส นำใจ คือความรู้สึกนึกคิดทั้งหมด ที่เคยวอกแวก ซัดสาย คิดถึงเรื่องราวต่างๆนานา กลับมาไว้ในตัวของเรา ทำความรู้สึกตัว ให้เกิดขึ้นอย่างเบาๆ สบายๆ ถ้าสามารถวางใจที่ศูนย์กลางกาย ที่กลางร่างกาย กลางท้อง ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจได้ ก็จะทำให้ใจเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น บางท่านที่เคยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ถ้านึกถึงพระพุทธรูปแก้วใสๆไว้กลางท้องแล้ว ใจจะสงบดี ก็ให้นึกจินตนาการว่า ในกลางท้องของเรา มีพระพุทธรูปแก้วใสๆ นั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา ให้นึกต่อเนื่องกัน นานเท่านานที่เราทำได้ อย่างสบายๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากัน และวิธีการที่นั่งสมาธิที่ถูกต้องนะคะ คุณครูฝากนักเรียนลองไปทำดูสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ